อืม อืม สวัสดีครับ อยู่ผมวันนี้ในรายการ สองห้า Master Gamer ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย โอเค หลักเกณฑ์นะมาครับ ก็คือให้เราไปโลก ดี เอ็น และฆ่า Ender Dragon นะครับ แต่มันมีบางอย่างที่ผม ที่ผมเนี่ย อยากรู้มานาน ไอ้ไข่มังกรมันเอาไว้ทำอะไรวะ เออ ทุกคนสงสัยไหม สงสัยมานานเลยเว้ย มันมีไว้ทำหาอะไร แล้วพอกดที่ไข่มันก็วาร์ปหนี โอ้ ก็วันนี้มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ไม่ได้เกี่ยว วันนี้เราจะมา เอ่อ ทำอะไรกันนะครับ ก็ให้ทุกคนคอมเมนต์เอาไว้นะ จะให้ผมทำอะไรวันนี้ ผมนั้น เออ จะทำอะไร ไม่รู้อ่ะ <coughs> อืม โยนเล่นอ่ะ ถ้าดูดีๆมันจะเหมือนงูมาก ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ปกติใน Minecraft มันจะมีบั๊กอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย มันจะมาเอ่อท่วมหน้าเราแล้วก็เราจะกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับ โอเคกลับมาแล้ว เออ คิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไร ผมขอดูแบบดาบก่อนครับ อืม ยังไงแม่งก็ไม่เหมือนดาบอยู่ดีอะ <laughs> อ่ะ ดูเป็นดาบไหม ก็เหมือนอยู่นะ เฮ้ย ไก่ ที่เดียวแกะตายเลย โอ้โห ดูปีกอะ ดูปีกดิ โอ้โห ไปอยู่ตรงหัวเลย อืม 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 ดูน่าจะทำอะไรให้ดู บีดาเมจ <laughs> สี่ห้าดอกแล้วค่อยตาย จะเสียดายเวอร์ชันนี้มันใส่อะไรที่มือซ้ายไม่ค่อยได้เลย อืม ก็เป็นยาป่าเหมือนกันอะ แต่แค่มันอยู่ได้นานเหมือนกับ อะไรอะ อยู่ อยู่ได้นานเหมือนกับลมหายใจมังกรน่ะ ที่มันพ่นใส่เรา โอ้เริ่มแหลกละ โอ้โห สุดยอดไปเลยมันคืออะไรนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ มาทำอะไรมั่วๆกันไม่รู้